กินเลยเล็กไอ้ชูชิ อ๋อ small cat small cat ก็หิวเลยลูก small cat ก็หิวอ้าวแบ่งกันลูก อันนี้นี่แบ่งกันแบ่งกัน อันนี้ small cat ออกมานี่เองออกมานี่ อ่ะอ่ะข้าแบ่งให้นี่ อ่ะ กินฮะเองกินฮะ กินเลยกินเลย กินนั่นลูกกินนั่นอย่าไปออกมา เดี๋ยวไอ้ ชูชิฟัดเอานะ กินของเองนะกินของเองอย่างเดี๋ยวนายหั่นกินอันนายกินอันนาย กินนายนี่นี่กินนั่นนะเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละกินเลย กินนั่นแหละลูกกินนั้น กินนั่นเลย นี่ของไอ้ชูชิมันนี่มันหวง กินนั่นเลยของเองกินนั่นกินนั่นลูก นี่ของชูชิมันกินกินแบ่งกัน แบ่งกัน เล็กไปไหนล่ะ เล็กมันดุ มันหวง อ้อนี่ดอก ลีลาวดี สีชมพูออกแล้วนะครับ ชุดใหม่ชุดใหม่ บานแล้วจะไปเก็บต้น ส้มปล่อยให้ย่าเขาก่อน ย่าเขาจะเอาแกงใส่ เห็ดถอบ ย่าว่าเก็บ ส้มปล่อยมาให้หน่อยเด้อแกงใส่เห็ดถอบนะ สั่งเห็ดถอบไว้กิโล ลิตร สามร้อยห้าสิบก่อนมา ยังนมเลยเพื่อนมา ยังนมเลย เห็นไว้แล้วเห็นไว้แล้ว เก็บไปถามแล้วไปถามแล้ว ถ้าเอ้ยเอาคอน ส้มปล่อยเองหน่อยนะ ขอส้มปล่อยหน่อยนะลูกนะ ขอส้มปล่อยไปใส่เห็ดถอบหน่อย เนี่ย ส้มปล่อยส้มปล่อย อ๋อทำไมยอดมัน ขอหน่อยขอหน่อย แล้วออกถุงออกไป ถุงวางไป ผมวางเขาเถอะ ขอหน่อยเด้อ ใส่แกงเห็ด ส้มปล่อย ต้นไหน โอ้มันเป็นไง โอ้หนามเลย โอ้โห หนาม โอ้หนามส้มปล่อย นี่นะครับลักษณะต้นเขานะครับ เขาแกงใส่เห็ดถอบ เหมาะ ขอให้ชาละ ชาว่าเออมา อาชาเนาะ ขอเองละเอง ยืนดูข้าอยู่ฮะแต่ข้าไม่เห็นเองมาได้ แต่เองนะเห็นข้าแน่แต่ข้าไม่เห็นเอง เองยืนกอดอกอยู่นะกูว่า โอเค ข้าคอหน่อย แต่ว่าหลังค่อยกินเดี๋ยวค่อย ทานให้กินดีๆนะ วันนี้ข้าขอกินก่อนด้วย มันออกแรกอยู่มันแปลงอยู่ ร้อนถูกลงกว่านี้เดี๋ยวข้าทานให้ ทำทานให้หน่อย เนาะชูชิเนาะ ร้อนถูกกว่านี้ก่อนเนาะลูก เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวจะข้ามก่อน